เว็บไซต์ส่วนตัวเวลาเราส่งให้เพื่อนหรือส่งให้ลูกค้าของเราเนาะ เวลาเขาจิ้มเข้ามาเนี่ย เขาก็จะเจอสินค้าของเรา พอเขาเจอสินค้าของเราสมมุติเขาเอ่อเขาบอกว่าเว็บไซต์นี้ใช้คุกกี้ก็จิ้มเข้าไปรับทราบ สมมติเขาอยากซื้อบูมคอลลาเจนเขาก็จิ้มที่บูมคอลลาเจนปรึ๊บเอาราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อเลยปรื๊ดตัวเนี้ยเราก็เอาลิงก์ตัวนี้ไปขายของได้ อย่างตัวเนี้ยอ่ารูมไฟเบอรี่ ไอ้ลบสองลบหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าลบอย่างเงี้ยอ่าโอเค มันเคยเคยมีข้อมูลเก่าที่ซื้อของอย่างเงี้ย เราก็แจ้งชื่อแจ้งที่อยู่ไป เขาก็บอกว่ามีค่าส่งเท่าโน้นเท่านี้มีชำระเงิน ไอ้ตัวที่จิ้มของตรงเนี้ยก็จิ้มให้ดีว่าเฮ้ยมันมีสินค้าอะไรมั่ง อ่า ทีนี้อ่ะเรา เราไม่เอา เราไม่เอาโน่นนี่นั่น อ่า เราไม่เอารูมไฟเบอรี่ เราไม่เอาวิตซี นี่เราก็ลบทิ้ง เราเอาจากแต่บูมคอลลาเจนอย่างเดียว บูมคอลลาเจนอย่างเดียวรวมค่าส่ง หกร้อยสามสิบห้า จิ้มชำระเงินโน่นนี่นั่น ลูกค้าก็จิ้มซื้อจากลิงก์ได้